วันนี้ผมอยู่กับหนึ่งในลำโพงพกพากึ่ง พี เอ ที่เสียงดีที่สุด เสียงดังที่สุด และฟังก์ชันล้ำที่สุดตัวหนึ่งเลย มีเหตุผลอะไรบ้างที่จะจ่ายเงิน สามหมื่น กว่าบาทเพื่อเอาลำโพงตัวเนี้ยมาครอบครอง สอง เหตุผลหลักๆที่จะซื้อลำโพงตัวนี้นะครับ หนึ่ง ในเรื่องของคุณภาพเสียง สอง ในเรื่องของฟังก์ชันสุดล้ำลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงกึ่ง พี เอ เนาะ เสียงดีที่สุดคืออะไรนะครับ เสียงดีก็คือมี tonal balance หรือว่าความสมดุลของความถี่แต่ละความถี่ที่ดีมากนะครับ มีความ linear หรือว่าตอบสนองอย่างราบเรียบนะครับ และมีความดังถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ดี บี ซึ่งเป็นความดังที่เพียงพอสำหรับการใช้งาน พี เอ กึ่งพกพาแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียงแหลมเนี่ยเป็นไทเทเนียมโดมนะครับ มันมีผลยังไงการที่มีเทคโนโลยีเหล่านี้ อย่าลืมนะครับ นี่คือลำโพงกึ่ง พี เอ ที่มีความดัง แต่ให้รายละเอียดที่มากกว่าลำโพง พี เอ ทั่วๆไปนะครับ มีความคมชัดของเสียง มีมิติเสียง มีรายละเอียดเสียงที่ไม่แพ้ลำโพงไฮไฟเลย นี่คือที่ผมบอกว่าเสียงดี นี่คือหนึ่งในลำโพงพกพาที่มีฟังก์ชันล้ำที่สุด เพราะอะไรเขามี digital mixer ของ Dynacord มาในตัวนะครับ digital mixer ทำอะไรได้บ้างนะครับ digital mixer ปรับ อี คิว ได้อย่างละเอียดนะครับ มีเอฟเฟกที่เป็น Studio Grade ทำให้เสียงร้องผู้หญิงหวานๆ เสียงผู้ชายทุ้มๆ หรือร้องคาราโอเกะในบ้านก็มีความก้องกังวานนะครับ นี่คือเอฟเฟกต์แบบ Studio Grade นะครับ นอกจากนั้นยังให้ preset นะครับ หลาย preset ด้วยกันที่จะช่วยให้การใช้ลำโพงแต่ละที่เนี่ยมีเสียงต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Music Live Speech Club นะครับ ก็จะมีการ อี คิว ต่างกันตามเส้นที่ผมโชว์ในรูปนี้เลยนะครับ อย่างถ้าเป็นการเล่นดนตรีนะครับ มีลำโพงเสียงดีขนาดนี้ คนร้องก็มีความสุข คนเล่นดนตรีก็มีความสุข คนฟังก็มีความสุขนะครับ เพราะรายละเอียดเสียงที่ลำโพงนี้ให้เนี่ยมันมีความแตกต่างจริงๆ และอีกหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ลำโพงตัวนี้เสียงดีก็คือเทคโนโลยี Signal Synchronization Transducer นะครับ ซึ่งมีอยู่ในลำโพง อี วี ขนาดใหญ่ มีอยู่ในลำโพง อี วี พี เอ ใหญ่ๆนะครับ อันนี้เขาก็เอามาอยู่ในลำโพงน้องเล็กของเขาด้วยนะครับ และทำให้มีรอยต่อเนียนที่สุดนะครับในเสียงแหลมและอูเฟอร์นะครับ แล้วก็แบตก็เป็นลิเธียมไอออนด้วยนะครับทำให้การใช้แบตอายุการใช้งานที่มีความยาวนานนะครับ แบตไม่เสื่อมไวจนเกินไปนะครับ ข้างหลังให้ Input มาเป็น สอง Input นะครับ เป็น Combo Jack นะครับ เสียบได้ทั้งไมค์กีตาร์สัญญาณต่างๆที่เป็นไลน์เพลง สามารถใช้บลูทูธนะครับ หรือ Stereo In สาม จุดห้า สี่ Channel ด้วยกันเป็น สอง โมโน หนึ่ง สเตอริโอนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ใครบ้างที่เหมาะสมกับลำโพง อี วี EVERSE นะครับหนึ่งเลยนักดนตรีที่ต้องการพกพาลำโพงนะครับของตัวเองไปเล่นไม่ว่าจะเป็น street ในงานอีเวนต์เล็กๆ ที่ขนาดไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับในการออก camping นะครับเรามีกีตาร์สักหนึ่งตัว มีเปียโนไฟฟ้า ร้องเพลงคาราโอเกะกันกับเอฟเฟกต์ดีๆ ของ EVERSE ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้ลำโพงพกพาที่เสียงดีกว่าลำโพงทั่วไปเยอะ และนี่ก็คือจุดเด่นทั้งหมดของ อี วี EVERSE แปด นะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ หรือปรึกษาที่ เอ ที ก็ได้นะครับ สามารถแชทเข้ามานะครับ หรือสั่งซื้อผ่านเว็บ เอ ที ได้สำหรับวันนี้ผมอัด เอ ที ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ